ประกันสังคมมาตรา 40 เป็นหลักประกันสำหรับผู้ประกอบอาชีพอิสระ ไม่ว่าจะเป็น ชาวไร่ ชาวนา ชาวสวน พ่อค้าแม่ค้า ฟรีแลนซ์ หากท่านเป็นผู้ที่สนใจขึ้นทะเบียนเป็นผู้ประกันตนตามมาตรา 40 ต้องมีคุณสมบัติดังนี้ มีสัญชาติไทย อายุ 15 ปีถึง 65 ปีบริบูรณ์ เป็นผู้ประกอบอาชีพอิสระ ผู้พิการทางร่างกายที่รับรู้สิทธิ์สามารถสมัครได้ ไม่เป็นผู้ประกันตนตามมาตรา 33 และมาตรา 39 ไม่เป็นข้าราชการหรือพนักงานรัฐวิสาหกิจ ผู้ถือบัตรประจำตัวคนซึ่งไม่มีสัญชาติไทย ที่ขึ้นต้นด้วยเลข 0 เลข 6 หรือเลข 7 สามารถสมัครได้ ยกเว้นขึ้นต้นด้วยเลข 00 ไม่สามารถสมัครได้ การขึ้นทะเบียนเป็นผู้ประกันตนมาตรา 40 สามารถขึ้นทะเบียนด้วยตัวเองง่ายๆ ผ่านช่องทางออนไลน์ โดยเข้าไปที่เว็บไซต์สำนักงานประกันสังคม หรือสแกน QR Code ที่ขึ้นให้ในหน้าจอนี้ก็ได้ค่ะ เมื่อเข้ามาแล้วจะพบกับหน้าระบบขึ้นทะเบียนผู้ประกันตนตามมาตรา 40 ให้กรอกข้อมูลระบุตัวตนให้ครบ โดยกรอกเลขประจำตัวประชาชน และเลขหลังบัตรประจำตัวประชาชน โดยไม่ต้องใส่ขีด ระบุคำนำหน้า กรอกชื่อ สกุล และวันเดือนปีเกิดให้ถูกต้อง ส่วนอีเมล กรอกหรือไม่กรอกก็ได้ เมื่อกรอกข้อมูลครบแล้ว กดปุ่มตรวจสอบ หากข้อมูลระบุตัวตนถูกต้อง ระบบจะให้ท่านกรอกส่วนถัดไป คือข้อมูลการติดต่อ ให้กรอกให้ครบ และอย่าลืมกรอกเบอร์โทรศัพท์มือถือด้วยนะคะ จากนั้นมากรอกส่วนต่อไปก็คือส่วนข้อมูลอื่นๆ โดยระบุกลุ่มอาชีพ รายได้ต่อเดือน หากรายได้สูงกว่า 6,000 บาทต่อเดือน ให้ระบุจำนวนเงิน ระบุสภาพร่างกาย ปกติหรือพิการ หากพิการ ให้ระบุระดับความพิการด้วยนะคะ เมื่อกรอกข้อมูลส่วนอื่นๆ เสร็จแล้ว ให้ไปเลือกรูปแบบการจ่ายเงินสมทบ ให้ระบุทางเลือกที่ท่านต้องการ โดยประกันสังคมมาตรา 40 มี 3 ทางเลือก ให้ท่านศึกษาข้อมูลเกี่ยวกับประกันสังคมมาตรา 40 มาก่อน ว่ามีสิทธิประโยชน์อะไรบ้าง มีเงื่อนไขการเกิดสิทธิ์อย่างไร และทางเลือกไหนเหมาะกับท่านมากที่สุด แล้วมาเลือกสำนักงานประกันสังคม จังหวัด หรือสาขาที่ท่านสะดวกในการติดต่อ จากนั้นเลื่อนลงมาข้างล่าง ระบบจะถามว่าท่านเป็นสมาชิกกองทุนบำเหน็จบำนาญข้าราชการ หรือกองทุนอื่น ๆ ที่เกี่ยวกับส่วนราชการหรือไม่ กดไม่ใช่ เพื่อบอกว่าท่านไม่ได้อยู่ในกองทุนใดกองทุนหนึ่งที่เกี่ยวกับส่วนราชการ จากนั้นกดปุ่มลงทะเบียน ระบบจะแสดงป๊อปอัพขึ้นมา ให้ท่านอ่านเงื่อนไขและข้อตกลง และติ๊กถูก ข้าพเจ้าได้อ่านข้อความข้างต้น และยอมรับเงื่อนไขและข้อตกลง จากนั้นกดปุ่มยอมรับ ระบบจะแสดงป๊อปอัพขึ้นมาอีกครั้ง เพื่อ recheck ยืนยันการขึ้นทะเบียน ว่าคุณต้องการขึ้นทะเบียนเป็นผู้ประกันตนตามมาตรา 40 ใช่หรือไม่ จากนั้นให้ท่านกดปุ่มยืนยัน เมื่อท่านกดปุ่มยืนยันแล้ว ระบบจะแจ้งว่าขึ้นทะเบียนเรียบร้อย การเป็นผู้ประกันตนมาตรา 40 จะเสร็จสมบูรณ์ก็ต่อเมื่อท่านได้ชำระเงินสมทบให้สำนักงานประกันสังคมแล้ว ซึ่งช่องทางการชำระเงินสมทบก็มีหลากหลายช่องทาง สามารถชำระได้ที่ Shopee Pay ธกส Lotus Big C เคาน์เตอร์เซอร์วิส และตู้บุญเติม อย่าลืม กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆ ของสำนักงานประกันสังคมจังหวัดสกลนคร สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย